มาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะคุณผู้ฟังวันนี้มีเสียงจากชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะที่ได้แสดงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดการกระแสปลุกปั่นด้านความไม่สงบอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาชาวบ้านในพื้นที่วอนทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงห่วงลูกหลานและการใช้ชีวิตด้วยนะคะหากต้องอพยพละถิ่นฐานแม้ว่าปัจจุบันจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จะยังคงเปิดให้บริการตามปกติแต่ว่าประชาชนในพื้นที่ยังคงหวั่นวิตกต่อความปลอดภัยและเกรงว่าสถานการณ์จะบานปลายจนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ในระยะยาวไปติดตามรับฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
แม่ไม่อยากให้เขารบกันเลยลูกคือว่าแม่กลัวเนาะแม่ก็เป็นคนทำมาหากินตามป่าเนาะลุงแกก็ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ใกล้อ่ะแล้วก็เสียงปืนเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามแล้วพวกแม่ก็ไม่รู้จะไปยังไงกันน่ะแม่ก็กลัวและอย่างหนึ่งลูกเด็กเล็กแดงและคนเฒ่าคนแก่ล่ะเขาจะหนีไปทางไหนใช่ไหมคะจะกินอะไรจะทำอะไรกินน่ะต่อไปอ่ะมัวแต่ทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ย ชาวบ้านก็ตายกันหมดสิสงสารคนที่ไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยอ่ะเราก็ต้องมารับด้วยอย่างเงี้ย แล้วจะให้พวกพ่อแม่พี่น้องทำยังไงชาวบ้านน่ะ ลูกเด็กเล็กแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โอ้มันหลายปีแล้วค่ะแม่อยู่บ้านขนาดมนตอนนั้นน่ะเขาพวกผู้ใหญ่พวกอะไรเขาบอกให้พวกแม่หนีไปอยู่ตามหลุมหลบภัยหรือที่โรงเรียนที่ปลอดภัยอ่ะตอนนั้นน่ะมันก็หลายปีแล้วรู้สึกว่าที่ช่องโจมอะไรตอนนั้นน่ะค่ะแต่มันหลายปีแล้วค่ะนั่นแหละคือว่า แม่ก็ขอร้องเนาะแม่ก็เป็นชาวบ้านตาดำๆธรรมดาทำมาหากินเนาะแม่อยากจะให้ โยมกันไม่อยากให้รบกันอยากให้รักกันเอาไว้ไม่ต้องรบกัน ค่ะก็ชาวบ้านจะได้อยู่ดีกินดีเหมือนทุกวันใช่ไหมคะค่ะจะได้ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ
ไม่อยากให้รบกันหรอกอยากให้อยู่ ปรองดองกันยังมีความสุขแหละ กังวลแหละ กลัวจะมีเรื่องยิงกันแล้วก็เดือดร้อนลูกหลาน อยู่ตามชายแดนก็เยอะแยะ วิ่งหนีก็วิ่งไม่ทัน <laughs> ลุง ถ้าเขารบกันจริงๆลุงก็ไม่รู้จะไปยังไงหรอกฝากบอกทั้งรัฐบาลให้ปรองดองกันแหละไม่อยากให้มีเรื่องกันเป็นคนสุรินทร์ในพื้นที่ ก็ไม่อยากจะให้สองประเทศมีเรื่องกัน เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วทำมาหากินร่วมกันมาตั้งนานแล้ว อยากให้มีความสุขเหมือน ที่ผ่านมานะ
อยากให้คุยด้วยสันติวิธีครับ มันจะได้ไม่มีเกิดการสูญเสีย ทั้งสองฝ่ายครับ
แล้วเอ่อถ้ารบกันแล้วเราเรารู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตลำบากอะไรยังไง
ลำบากครับเพราะว่ามัน บ้านมันอยู่ใกล้พื้นที่ มันต้องอพยพลูกหลานออกให้หมด
แล้วพี่มีลูกเล็กไหม
มีครับ
เราคิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจะเอาลูกไปไว้ที่ไหนอะไรยังไง
ต้องเอาออกไปไว้ที่อื่นต่างอำเภอละพี่อำเภอที่เขาอยู่ใกล้ๆที่เคารพเอาไว้ไม่ได้ มันก็ต้องเลี่ยงไปก่อน มันอันตราย ฝากให้ ใช้วิธี เจรจาพูดสันติวิธีครับเพื่อความปรองดองของทั้งสองประเทศ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วย
เอ่อถ้าความขัดแย้งในครั้งนี้มันทำให้การเจรจาจบ แล้วก็กลายเป็นการ แบ่งเขตแดนกันจบเสร็จปั๊บแล้วไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะกันในภายภาคหน้าอีกมันก็จะเป็นการที่ดีครับเพราะว่าการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าเป็นพี่น้องกัน ไปมาหาสู่กันได้แบบปกติสุขอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยครับ
อืมเพราะว่าปกติแล้วเรา เรากับเขาก็อยู่ร่วมกัน
ใช่ครับก็เราคนประชาชนเราอ่ะก็ คือทำการค้ากันอยู่แล้วครับอย่างผมก็ต้องไปซื้อของที่ช่องจอมอย่างฝั่งเขาก็ข้ามมาข้ามมาบ้านเราเพื่อมาซื้อของใช้อาหารแห้งพวกน้ำดื่ม ก็เยอะครับ เราก็พึ่งพากันนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยความ ที่ฝ่ายรัฐบาลเราตกลงกันยังไม่ได้ครับจริงๆก็คืออยากให้ให้เคลียร์กันให้จบ แบ่งแบ่งเขตแดนกันให้จบเลยครับว่าจะได้ไม่ต้องมี การสู้รบกันอีกครั้งหน้าครับ
แล้วเราห่วงลูกหลานของเราในอนาคตยังไงบ้าง
ห่วงเรื่องถ้าหากว่าครั้งนี้ยังไม่จบก็อาจจะมีการ สู้รบกันเกิดขึ้นครั้งหน้าเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่า เฉพาะปีห้าสี่มานี้เราก็รู้สึกว่าลำบากครับเวลาอพยพการอยู่การการกินมันก็ลำบากครับก็คือไม่อยากให้มี เพราะว่าฝั่งเราก็ต้องพึ่งเขาฝั่งเขาก็ต้องพึ่งเราอย่างเงี้ยครับลูกเขาก็มาเรียนฝั่งเราก็เยอะมารักษาพยาบาล ฝั่งเราก็เยอะอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงเพื่ออยากให้มันจบ
ที่คุณผู้ฟังได้ติดตามฟังไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นเสียงของชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านของหน่วยความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดพร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนอย่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือบิดเบือนที่อาจสร้างความตื่นตระหนกในสังคมโดยขอให้ประชาชนค่ะติดตามข่าวสารจากช่องทางทางการหรือมีแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้นะคะ
Teen News.